ราศีสิงห์ช่วงนี้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่าง เอ่อ happy เอ่อ ใช้คำว่ามีความสุข ใช้คำว่าบรรลุในสิ่งที่เราปรารถนา เกณฑ์ เกณฑ์มาตรฐานใดๆก็แล้วแต่ที่เราวางไว้ที่เรากำหนดไว้สภาพการงานการเงินนู่นนี่นั่นเพื่อนฝูงหรือธุรกิจหรืออะไรต่อมีอะไรอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจนะครับผมสุขภาพก็ฟื้นฟูแข็งแรงใครที่เจ็บป่วยนะก็เอ่อเขาเรียกว่าฟื้นฟูขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับ มันค่อนข้างที่จะ มีกำลังใจนะมันมีกำลังใจที่จะแบบ หายไวหายเร็วอะไรประมาณอย่างเงี้ยบอกไม่ถูกเหมือนกันคือคนที่มันสบายอกสบายใจอะ จะกินยารักษาหมอดีขนาดไหนมันก็ไม่เท่ากำลังใจท่านก็เป็นท่านก็เหมือนกันคือ จู่ๆถ้ามีกำลังใจขึ้นมาถ้ามีแรงบันดาลใจขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสปริงดีดพึ่งขึ้นมาเป็นปกติเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเร็วมากฉับไว อืมครับผมนี่ก็เหมือนกันครับผมหน้าที่การงานธุรกิจ อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านลงมือทำที่ท่านเป็นเจ้าของโครงการที่ท่านเป็นเจ้าของเองอ่ะมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าถ้ามีใจถ้ามีความอยากอยากที่จะทำหรือแรงบันดาลใจมาหรืออารมณ์มามันจะทำเสร็จแบบปุ๊บปั๊บ ฉับชับชับอะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกันไหมสังเกตดูเนาะ อ่า สวดมนต์ไหว้พระด้วยนะครับอย่าลืมกิจวัตรประจำวันบางสิ่งบางอย่างการสวดมนต์ไหว้พระมันคืออานิสงส์มันคือพลังบุญพลังสีขาวที่จะครอบคลุมเราเคลือบ เราเคลือบตัวเราให้ปลอดภัยจาก บางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นปลอดภัยจากเอ่อหลายๆอย่างที่ เรียกว่า เป็นเหมือน เกราะเกราะแก้วครอบ ครอบตัวเรานะครับผมลองดูไม่เสียหายนะครับผมเสียเวลานิดเดียวครับผม อ่ะงานก็มาเงินก็มาเห็นไหมครับช่วงนี้งานคือเงินเงินคืองานด้วยเลยนะครับผม อืมเก็บเงินดีๆ รักษาลูกค้าดีๆ ลูกค้าของท่านแต่ละคนแต่ละตัวสินค้าแต่ละตัวเนาะ รายโครงการแต่ละอย่างดีๆทั้งนั้นเป็นอะไรที่ทำแล้ว เขาเรียกว่า ช็อตเด็ด ทุกตัว โอกาสดีทุกตัวนะครับผม ก็ดูแลรักษาลูกค้าผลงาน เออดีๆนะครับผม เพราะคือทำแล้วคือเงินดีๆ ดีๆจริงๆ ดีจริงๆครับผม เห็นไหมครับ ทำแล้วมันจะแบบ จะพูดว่ายังไงล่ะ มันก็มองไม่เห็นผลน่ะ แต่ถ้าคุณคุ้นเคยกับอารมณ์แบบว่า งานดีโปรเจกต์ดี งานแพง โปรเจกต์แพง แล้วผลตอบรับมันก็ดี ค่าตอบแทนมันก็สูงประมาณอย่างนั้นนะ อย่าโหม บางคน กำลังมันไงฮะ มันกับงาน มันกับปัญหากำลังสนุกไง มีปัญหาเท่าไหร่แก้ได้ แก้ไขได้ทุกปัญหาทุกเรื่องอะไรเงี้ย แล้วพอหนักๆเข้าอ่ะ เราจะลืมสุขภาพ ลืมดูแลตัวเอง อย่าลืมนะ ร่างกายเราอ่อนล้ามันก็อ่อนล้าเป็นนะครับผม พอมันเป็นทีล้าทีมันก็หนักเหมือนกันเนาะ อ่ะ ต่อไปก็คือโรคสุขภาพเราก็สำคัญ แล้วก็กังวลความกังวลความเครียดมันก็จะมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ระวัง ระวังด้วยนะครับผม หลายตัวงานหลายตัวที่มีปัญหามันแก้ไขได้อยู่แล้วนะครับผม เพียงแต่ว่าเปิดใจอีกเหมือนกัน เปิดใจรับรู้ เปิดใจรับฟัง เปิดใจมุมมองต่างๆที่มันมีที่มันเป็นอยู่ในโลกนี้ เปิดดู เปิดศึกษา หรือรับข้อมูลใหม่ๆขึ้นมาบ้างนะครับผม มันจะช่วยให้เราอ่ะ อืม เขาเรียกว่า แทบไม่ต้องทำอะไรมาก คลิกเดียวก็แก้ปัญหาได้ประมาณนี้ เปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับผม และขณะเดียวกัน งานของท่านน่ะน่าจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยหรือเปล่า ต่าง ต่างประเทศ มุมมอง เอ่อ มุม มุมต่างประเทศนะครับผม มุมต่างประเทศ ลูกค้าต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย ดูแลเขาด้วยเนาะ ดูแลลูกค้าดีๆนะครับผม แต่ลูกค้าเจ้านี้งานด้านนี้น่าจะยากนิดนึง ทำเถอะยากแล้วเอาตังค์ ยากแล้วได้ตังค์นะครับผม เออ ก็ค่อยๆทำ บางทีมันก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือเขาเรียกว่า <tsk> มีปัญหากันบ้าง กระทบกระทั่งกันบ้าง ใจเย็นๆนะครับผม ทุกอย่างแหละมันมีปัญหาหมดเลยนะครับผม อารมณ์เราเป็นตัวตั้งนะครับผม ปัญหาเนี่ยมันมากับอารมณ์ อารมณ์ก็คือปัญหา อ่ะว่าไป มันก็ต้องมีกันบ้างเนาะ การทำงานร่วมกับคนอื่นที่ไม่ใช่ทำงานคนเดียว แต่ว่าช่างมันนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังที่จะ เข้ารูปเข้ารอยเป็นในทิศทางที่เขาเรียกว่าเจริญในหน้าที่ เจริญในการงาน เจริญในอาชีพ เจริญในการใช้ชีวิตนะครับ ช่วงนี้อะไรๆก็ดีหมดนะ จังหวะเข้ามาแสงเข้ามี แสงตัวเองก็มีนะครับผม ทำไปเถอะจริงๆนะครับผม ไพ่บอกว่าทำไป ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้ารูปเข้ารอย นะครับ การงานการเงินนะครับผม เว้นแต่ว่าเรื่องดูแลเรื่องสุขภาพแค่นั้นเองนะครับผม ถามคนรักคู่ครอง อย่าเพิ่งถาม ช่วงนี้บ้างงานก็บ้าอย่างเดียวไปก่อน นะครับผม ครอบครัวมีแต่เน้นเน้นแต่เรื่องครอบครัวส่วนชีวิตคู่แฟนกิ๊กอะไรเงี้ยยังไม่เห็นเลยนะครับผม มีแต่ว่าช่วงนี้งานกำลังรุ่งเงินงานกำลังรุ่งนะครับผมชีวิตเราอยู่กับเงินชีวิตเราอยู่กับงานงานก็คือวันๆน่ะเราจะเอาตัวตัวออกจากงานแทบจะไม่ได้แล้ว งานงานก็ใหญ่ปัญหาก็เยอะงานก็น้อยปัญหาก็น้อยพอทำเสร็จมันก็ได้เงินค่าตอบแทนที่มันสมน้ำสมเนื้อแล้วนะ เห็นไหมครับ นี่แหละครับผมชีวิตท่านชีพจรลงเท้างานอย่างเดียวเลยถามคู่ครองถามคู่ชีวิตอย่าเพิ่งถามไพ่ยังไม่ออกมาเลยนะครับผมมีแต่ตัวเรากับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานแค่นั้นเองวันๆน่ะอืม เห็นไหมฮะ งาน อ่ะ เนี่ยแหละครับผมคนที่จะอุปถัมภ์เราก็มีนะครับผมแต่มันเป็นเรื่องมาในสายของงานนะครับผม เอ่องานที่ที่ดีลกับลูกค้าเก่าๆก็น่าก็น่าจะเก็บ connection ไว้นะเพราะว่ายิ่งลูกค้าเก่ายิ่งดีเพราะว่าเขารู้ว่าเอ่อนิสัยทิศทางการทำงานของเราเป็นยังไงไม่ต้องคุยอะไรเยอะโยนงานมาเราทำได้เลยซื้อซื้อโปรเจกต์มาหรือได้โปรเจกต์มาเราก็ทำตอบสนองเขาได้เลยนะครับผม นี่แหละข้อดีของการที่เราทำดีไว้สะสมความดีสะสมผลงานไว้พอลูกค้าเก่าติดต่อมาปุ๊บดูงานออกจบไม่มีปัญหา ง่าย ย่นระยะเวลาในการคุยงานสื่อสารกันได้อีกเยอะเลย อืม ไปชีวิตท่านชีพจรลงเท้าจริงๆครับผม ชีวิตมีแต่งานไปไหนก็มีแต่งานงานแล้วก็งานจริงๆนะครับผมงานคือเงินนะของท่านอะ เห็นไหมครับ โอเคทุกอย่าง ทุกอย่างนะครับผม ทุกอย่างเป็นงานเป็นเงินหมดนะครับผมแต่ก็ระวังนิดนึง เอ่อข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในเนื้องานนะครับผมดูดูเรื่องเอกสารดูเรื่องกฎระเบียบดูเรื่องสัญญสัญญาดีๆและที่สำคัญดูด้วยว่าทีมของเราเป็นยังไงบ้างสุขภาพไหวไหมแข็งแรงไหมพร้อมที่จะทำงานไปด้วยกันไหมไม่ใช่ว่า ถ้าเราเป็นระดับพนักงานอ่ะแล้วก็คงไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของผลงานเป็นเจ้าของงานฝากดูแลเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับผม บางคนทำงานจนน็อกอ่ะเป็นลม เครียดวูบอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเขาก็ทุ่มเทพอๆกับเราขณะเดียวกันเราก็อืมเขาเรียกว่างานของเราอ่ะมันไม่ใช่งานแบบ โครงการเล็กๆอ่ะเราเป็นโครงการใหญ่ๆอ่ะฉะนั้นทุกคน น่าจะ ระดม ระดมสมองระดมเวลาระดมความคิดนะครับผมน่าจะหนักอยู่เครียดนั่นแหละนะครับ